เคยไหมได้ยินคำพูดบางคำที่แทงใจ น้ำเสียงที่อาจฟังดูแข็ง แต่เรากลับรู้ว่ามันคือความห่วงใย หญิงสาวคนหนึ่งเคยเล่าว่า วันนั้นเธอแต่งตัวสวยออกจากบ้าน แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาเธอ แล้วพูดเบาๆว่า น้องรู้ไหมคะ อัลลอฮ์รักคนที่ปกปิดสิ่งงดงามของตัวเองเพื่อพระองค์ ตอนนั้นเธอไม่พูดอะไรเลย แต่คำคำนั้นฝังอยู่ในใจเธอมาเป็นปี เธอบอกว่าฉันจำเสียงของเธอไม่ได้ แต่ฉันจำความรู้สึกในหัวใจได้ มันอบอุ่น มันสว่าง และมันดึงฉันให้คิดใหม่ตั้งแต่วันนั้น เพราะในคำเตือนที่ออกมาจากหัวใจ มันมีนูรหรือแสงสว่างของอัลลอฮ์ร่วมอยู่เสมอ อัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า และจงตักเตือน เพราะการตักเตือนนั้นเป็นประโยชน์แก่ผู้ศรัทธา และท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เคยกล่าวไว้ว่า ศาสนาคือการตักเตือน เพราะคำเตือนที่จริงใจ มันไม่ได้ทำให้คนรู้สึกด้อยค่า แต่มันทำให้เขารู้ว่า ใครสักคนอยากให้เขาเข้าใกล้อัลลอฮ์มากขึ้น ดังนั้นอย่าหวั่นใจ ถ้าเราต้องเป็นคนไปเตือนใครบางคน และอย่าปิดใจ ถ้าใครสักคนเตือนเราด้วยความรัก เพราะแม้บางคำพูดออกมาอาจทำให้เจ็บ แต่ถ้ามันออกมาจากหัวใจที่รักเพื่ออัลลอฮ์ มันจะถูกจดจำในวิญญาณของเราไปตราบนานแสนนาน อินชาอัลลอฮ์